รอบนี้รวบกับตุ้ยนุ้ยเลยตุ้ยนุ้ยเฮียตุ้ยนุ้ยเขาบอกว่าคิวละยี่โอเค เท่ากับตานี้เท่ากับตาละ120ไอคิวละ 120
เล่นในเกมเลย
วิ่ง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 ต่อ damage แล้วต่อ damage แล้ว
เอาดิผม
ปล่อยปล่อยปล่อยเดินหน้า
โอ้ยดูดิเฮ้ยหิวหมดเลย
สวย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 ชุบกันชุบกันก่อนชุบกันก่อน
เฮ้ย
สวย
ไม่แทงหน่อยแทงหน่อย
ไป ไปก่อนไปไปไป
ยิงเลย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 
ก่อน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 ยก
ยิงหน่อยยิงหน่อย โดนเป็นไง
สวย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 รู้ก่อนรู้ก่อนรู้
สวย
แล้วเกมนี้มีผู้ใหญ่ใจดีมาให้ challenge คิวละ120 บูททุกคนคิดว่าผมจะได้กี่คิว คนดูเม้นต์ก่อนไปดูคลิปด้วยนะครับ ห้ามโกงนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มี5 คนก็เชื่อม5 คนนะพี่
ทำไมรู้สึกว่ามัน
ยิงตายไหมน่ะ
สติมัน
เฮ้ยมีอยู่ไหม
พี่โก้ยิงพี่โก้พี่โก้
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่ง
เร็วโก้ยิงโก้ยิง
เจเล่นก่อนต้นเกมมันเยอะเจ
สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าพี่
ตามพี่โก้เลยตามพี่โก้เลยให้พี่โก้เล่นเลย
โก้ไปลุยพี่โก้ลุย
พี่โก้ลุย
พี่ข้ามพี่
ตาม
ตาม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 
พี่โก้หน้าผมพี่โก้หน้าผมพี่โก้หน้าผม
ตามมาคิวตามมา damage ตามมา damage พี่โก้เล่นพี่โก้เล่น
ตาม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 ไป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 
ไปลุยลุยลุยเลยเลยวิ่ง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 ต่อ damage แล้วต่อ damage แล้ว
เอาดิผมมองไม่เห็นเหลี่ยม
ปล่อยปล่อยปล่อยเดินหน้าปล่อย
โอ้ยดูดิเฮ้ยหิวหมดเลย
สวยชุบกันชุบกันก่อนชุบกันก่อน
เฮ้ย
สวยสวย
เฮ้ย
ทำอะไรเนี่ย
เลยเลยเลย
สวยสวยสวยเฮียข้างในมีข้างในมี
ไปเชื่อมไปเชื่อมไปเชื่อม
ไปพี่โก้ไปต่อพี่ผมถือแค่ยูซี่พอพี่ไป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 
ถือที่อูซี่ก็
เจเปิดไมค์คุยแล้วอะ
พอแล้วพี่
สวยสวยสวยนะเฮ้ยพี่โก้โดนพี่โก้โดน คุณโยคุณโย
ล้ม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 
ตาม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 
สวย
ไม่
ไป
แทงหน่อยแทงหน่อย
ไปก่อนไปไปไป
ยิงเลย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 
ยิงยิงก่อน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 เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนยก
อยู่นี่อยู่นี่ ยิงหน่อยยิงหน่อย ซ้ำมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยกยกยก
โดนเป็นไง
สวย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 รู้ก่อนรู้ก่อนรู้ก่อน
สวย
ชุบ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 
เฮ้ยผมเตรียมวุฒิป่ะ ไปด้านล่างเลย ลุยลุยลุย
จัดไปพี่ลุยก่อนลุยก่อนเดี๋ยวนี้จะวุ่นวาย
600
มันแอบมันเนี้ย
เจไปตามพี่เขาก่อนเจ
เจ็บมากเลย โดนไป
มัน
150
จอยวอลให้พี่ โอ้โหไอวอลแข็งด้วย
9
เจเห็นสลิงตามเขาไปเลยเจ
ไม่เกาะ
มีตัวพี่มีตัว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 
ต่อหมดแล้วพี่
มีเกิดเฮียมีเกิดเยอะเยอะเยอะ
มาแล้ว
โอ้โหทีมพี่ ดีนะไม่เอาเชือกมา3
ได้อยู่
คนอ่ะ
ไม่มีคน
อาจจะยังนะ ดีดเข้านั่นก็ได้ไอ้โจ๊กให้พี่เขาดีดเข้าไอ้อูเรือ
น่าจะต้อง
แล้วไหลเข้าที่ก่อน
คือต้องให้ของหาปืนก่อนพี่ดอมไม่มีปืนเขายังไม่มีปืน
คือลงก็ก่อน
ได้เดี๋ยวพี่วิ่งแยกแต่เดี๋ยวก่อน
แต่เอซีถ้าก็บอกก็ได้นะ
อย่าลืมเปิดบัฟนะเดี๋ยวพี่จะวิ่งออกแบบละ
ตัวปั๊บก่อนได้
เขาไปแล้วนี่หว่า
ผมออินเลยนะพี่เหรียญออินเลยนะ
พี่ไปไหนวะนะ ไปโน่น
ตรงนี้เงียบ
เดี๋ยวพี่จะออกหมอกไปเล่นละ
โหเงียบจัดเลยอ่ะ
เอาเลย
ตรงนี้เงียบ
แจกแจก
ค่อยเป็นเอาที่เดิมก็ได้ ดูก่อน
นี่ไงพี่ด้านหน้ามีตัวพี่วงฟ้าวงฟ้า
ใช่
โอ้โหนี้น่าจะเอาตัวขับรถมาเล่นนะแล้วขับรถไล่แต่อย่างเดียวอะ
โอ้โห กลับไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ
ก็เอาไอเคไหมพี่หรือว่าพาราเซลดีกว่า
ไม่เป็นไร รอ
เฮ้ยด้านหน้า
ก่อนมาเล่นก็เพิ่งเลื่อนไอ้ ตอนเย็นก็เพิ่งเลื่อนเจอแกในฟีด
พี่รอผมซื้อบล็อกนะ
ซื้อเลยซื้อเลยโจ๊กเดี๋ยวพี่วิ่งแต่เหรียญคนเดียว
ซื้อมา
เปิดบัฟก่อนเลย
เหรียญได้ครบทุกช่องที่จะเล่นง่าย
ด้านหน้าพี่ตรง
ไม่ใช่มันจะไปดีดขวาเดี๋ยวให้มันชุบก่อนก็ได้คนจะได้แบบขึ้นอีก
ที่โดด
ค่อยไปยิงมัน
มีแผนการ
ตามเมื่อกี้11 ด่านนี้7แล้ว
ไม่ดีดละ
โห
เกมนี้ยาวเกมนี้ยาวน่าจะได้20อัพ แต่พี่มีตัวว่ะ
ต้องไปไหนอ่ะเมื่อกี้ตรงพี่อ๋อนี่ไงอยู่ตู้ชุบเพื่อนละ
พี่โตโซพี่ นั่งอยู่มันเห็นนะ
น่าจะเราจะรับพี่เจอแล้วอยู่บนไม่อยู่
พี่บวกกันยับเลยโจ๊กพี่ save ก่อนนะพี่จะไม่เข้าบวก
ชุบเพื่อนละนี่ไงมันชุบได้ไปสองตัว สวยเลย
สามเหลี่ยมดูได้
ก็ดีล่าต่อ
โอ้แต่ฝั่งผมนี่บวกกันยับเลยอะพี่
ได้เลย เอา
เกียดบินอ่ะ
แล้วผมจุดเกาะแก้วอ่ะ
เอ้าเป็นไรอ่ะไม่บินเหรอ
บังกินนี่เออใจดีพี่โดดไปก่อน มันดีดตูดพี่อะมัน
อาจจะยังนะ
โอ้ยเรียนโซนเลย
แพ้
อยู่มาเรียกในโซนเลย
ที่มาแน่นอนแน่นอนตี้เดิมมั้งพี่
เราวิ่งมาก็ได้ ใช่เดี๋ยวรอวิ่งขึ้นมา ด้านหน้าเรามีตัวนึง
มันยังอยู่อ่ะแล้วพี่เข้าเทียบทางเลยแล้วกัน
ข้างล่างพี่
มา
สวยพี่ข้างล่างข้างล่างวิ่งขึ้นมา
เดี๋ยวต่อไฟ ลอง
ยิงทีละสองสามตัวแล้ว แม่ก็ยิงทีละตัวสองตัวแล้วก็ออกแล้วปล่อยมันรีมาใหม่
ให้มันชุบไง ใช่ให้มันรี
ใช่พี่
มีอะไรเนี่ย
แล้วออกเล่นเมืองใหม่
เอานี่ไงมีสปอร์ตด้วย
ไปไอ้พี่โก้ไป
ไม่มีด้านหน้า ดาว
สวย
อันนี้ซ้ำไปเนี่ย
สวยสวยสวย
มีบ้านชุบ เต็มเลย
อยากได้รถแล้วขี่ไปเอาเหรียญด้วยอ่ะ
เยอะมากพี่
เดี๋ยวหา โจ๊กเดี๋ยวพี่หารถสปอร์ตแล้วขี่ไปเอา
เยอะมาก
ชุบกันได้ไหมชุบกันได้ไหม
เหรียญด้วยอ่ะ
ใต้วอใต้วอใต้วอยืน
เดี๋ยวเข้าไปเล่นให้
ไปเลยไปเลยไปเลย หลายตัวนะ
เดี๋ยวสักพักผมจะหารถแล้วขี่ไปเอาเหรียญด้วยนะ
บ้านขวาบ้านไม้เหรอ
เอพี่เขาถามว่าบ้านไม้ของเจ
ใช่ใช่ใช่พี่มีน้องพี่
ได้
เราจะขึ้นไปเล่นอย่างนี้เลยก็ได้นะ
ได้
ไป
สองแล้ว
เฮ้ยพี่มีรถกระบะเดี๋ยวพี่ขี่ไปหาเดี๋ยวไปเอาเหรียญด้วย
มันมีตัวหนึ่งเนี่ยมันเดินเข้าวงอยู่
จบแล้วปะ ไม่รู้
เหมือนมันเนี่ยอ๋อนี่ไงวิ่งขึ้นด้านบนเดี๋ยวยิงให้
อ๋อเห็นแล้วพี่
หัวพี่ขอหัว
โหกระสุนหมดไม่งั้นมันตาย
กระสุนอะไร
แม่กระสุน AC หมดเมื่อกี้
อ๋อในแม็กอ่ะ
ใช่ใช่ไหม มันน่าจะขึ้นมา
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวขี่ไปเอาเหรียญด้วยเราจะนั่งหลับตู้รอเลย
อ้าว นู่นดักอยู่ขอบพี่
วิ่งแล้วพี่วิ่งแล้ววิ่งแล้วไป
เอา damage ตามอย่างเดียวพอสักแอสซิสไม่เอาอะไร
ไม่เอาอะไรเลย3 คิวก็พอแล้วพี่3
กี่คนสวยมีอีก
คิวก็เยอะ
เฮ้ยมันจะขึ้นมาอีกเว้ย ขาขึ้นพี่
เอาเถอะ เดี๋ยว เม็ดเดียวไม่คุยอ่ะเม็ดเดียวไม่คุยอ่ะบอกเลยอ่ะ
เดี๋ยว
เจอหน้าปั๊บเอาเลยอ่ะ
ขวาขวาขวา เออเดินขวาดีกว่า สัก20นี่ก็หวานเจี๊ยบละ
ศึกนี้เดือดใครจะครองแชมป์
ได้ตังค์กินขนมเลยพี่
ได้ค่าหมูปิ้งนะเนี่ยหมูปิ้งไม้ละ500เนี่ยข้าวเหนียว100
โอ้โห ร้านไหนอะพี่
พี่ทิ้งเหรียญไว้ตรงบ้านโรงพยาบาลหน่อยครับเดี๋ยวผมจะไปเอา
ได้
ได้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 ผมทิ้งให้แล้วพี่ อยู่หน้าประตูอะ
โอ้นัวว่ะตรงนี้นัวว่ะลืมเนาะลืมล่ำเลย
วันจันทร์เจอ
สุดจัดเกมนี้เดือดไปไหน
เอาดิเหรียญ9,000อ่ะหมื่นเหรียญ10,000อ่ะเอาดิ
ไม่วิ่งไปบ้าน
ตัวโดนใหม่ด้วยพี่
พี่จะนั่งตรงโรงพยาบาลก่อนเล่นก่อน
เดี๋ยวเรา
จะเล่นบ้านไหนนะ
อยู่ไหนอ๋อนี่ไง
พี่มีตัวนะพี่
ถ้าไปชุบปะ
โอ้
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
เดี๋ยวบ้านซ้าย
ร้ายมีอีกพี่
บ้านเขียวมีนะผมไม่มันเห็นเลย
ใช่
มันมีแกเนตเลย
คลิปหายนะพี่ก็ผม
แหลมๆเลยอะวิ่งแหลมๆเลย
เท้าขึ้นเท้าขึ้น
พี่ด้านหน้าพี่ด้านหน้าเลย
หลังเขาพี่หลังเขา
เอาเลยเลยเข้าไปนัวเลยเข้าไปนัวเลยเดี๋ยวพี่ยิง
ไปนะ
พี่หัวสลิงก็มาหาผมได้นะพี่เต็มที่เลย
นี่กูรัดว่ะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยโดนหลอยโดนหลอยหลังใช่ใช่ตรงนั้นแหละ
พี่ผมโดนพี่
skill
ผมไปแล้วพี่ผมโดนแล้วพี่
skill เอาแล้วพี่ skill โอ้โห skill เพี้ยมาก
พี่ผลตรงนี้ก็มาหาผมได้นะเยอะบวกกันอยู่
โอเคโอเค
ไปแล้ว
ประภาคาร
มันอยู่ตรงอันนั้นอ่ะตรงป้อมอ่ะ บนพีกเหรอบนพีกเยอะเหรอ
ประภาคาร
แม่พี่มันวิ่งขึ้นพี่
ใช่พี่มันบวกกันอยู่พี่โก้ผมขี่
โอเคได้ได้ได้
พี่โก้เดินเข่าหน้าผม
รถมาเล่นแล้วเนี่ย
มันไกลอ่ะฝั่งนั้นไกลอ่ะปล่อยก็ได้นะเดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อน
ได้พี่ได้
อย่าเพิ่งไปยิงมันเลยปล่อยไปก่อนเอาฝั่งนี้ก่อน
แล้วก็เลยไปกันเลยไปกันเลย
ไปเท้าขึ้นเท้าขึ้น
เดี๋ยว
พี่บ้านฟาร์มมีตัวพี่
โอเค
แทงได้ไหม
พี่โก้โดดแล้วพี่โก้โดดแล้วหลังบ้านพี่
หลังบ้านเหรอ โอเค
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
หลังบ้านพี่หลังบ้านหลังบ้าน เนี่ยพี่
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะ
สวย
ขับรถหาอะไรเงี้ยขับรถแบบปวดเลยก็ได้ไม่ยิงอ่ะได้ยิง
พวก
เขาเล่นเลยพี่เดี๋ยวผมนั่งรอหน้าตู้
วินเชสเตอร์เลยไม่ค่อยเข้ามือเพราะอะไรวะ
ได้
ไอ้ตัวประภาคารนั่นคือยังอยู่นะ
อยู่ประภาคาร
เฮ้ยมันโดดลงหลังป่องละเฮ้ยป่องเต็มเลย
ข้างในใต้
ใต้ดาว
ตายแล้วเหรอ
ใต้ชุบกันใต้น่าจะชุบกัน
จำไม่ได้ด้วยต้องยัดอ่ะ
มันชุบละ
อ๋อญาติแหลม ยังแหลมให้พี่นะ
ของงั้นก่อนละกันเนี่ยเงี้ย
ใช่ใช่ขับปวดมันเลย
เอาพี่ผมมาจ่าย damage ให้แล้วพี่
อู้
ไปพี่ฝาระเบิดแล้วพี่ไป
พี่ผมโดนบนเขายิง บนเขาโกดังนะพี่
ไหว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 
ทำเลย
พี่ผมโดนพี่เดี๋ยวผมดึงผม
ทำก่อน ดาว
ดาเมจเด็กอะไรอ่ะ เอ๊ะมีอีกไหม
เฮ้ยหินหินหิน
ไปข้างบน ข้างบนข้างบน
หินเดี๋ยวพี่หินก่อนเฮ้ยขอบคุณครับพี่แอมสวัสดีครับ มันอยู่หิน
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ยีสุดด้านหน้าพี่โก้ซ้าย
ดาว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 
ไหว
มีตัวประชิดผมด้วยเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะเดี๋ยวผมกดโดนให้เดี๋ยวกดโดนให้
ห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำ เหลือสองคน
ดาวดาวดาวเดี๋ยวตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
สามว่า damage ก่อนสามว่า damage ก่อนเว้ย
ตัวท้ายตัวท้าย ขอบคุณครับพี่แอมขอบคุณครับโอ้ยนี่ไงด้านหน้า
ตัวท้ายด้านหน้าพี่ด้านหน้าด้านหน้าบ้านไม้พี่ไม้นี่ไม้นี่พี่
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ไป
ปิดเกมพี่มันจบแล้วจบแล้วอะไรดีจบแล้วพี่
มันไม่ตายไม่โดนมา
ปิดเกมพี่
ไม่ระวังมันระวังมันตายฟรีนะระวังมันตายฟรีนะ
ตาย
ไหวไหวยืนดูแล้วพี่ผมยืนดูแล้วพี่ ผมยืนดูแล้วผมยืนดูแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้วเหลือเด็กเองเหลือ
มาดิ
เกม
โอ้ย
23พี่ลืม
โอ้โหเกือบ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับทีมขอบคุณครับ
นี่ก็รอดูกันพี่
ครับ
เป็นงานมากเป็นงานมากขอบคุณครับ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณทีมงานคุณภาพด้วยนะครับ อย่างนี้พี่โก้ก็หวานเจี๊ยบ